อรุณสวัสดี สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองกระแจะครับ มาถึงเมื่อวานตอนเย็นพอดีฝนตก เลยไม่ได้ออกไปไหน เช้านี้ก็เลยว่าจะออกมาหาอะไรทานกัน ก็จะไปเดินตลาดเช้าเหมือนเดิมนะครับ แต่จะ อธิบายสภาพความเป็นอยู่ของเมืองนี้ให้ทุกคนฟัง เมืองนี้เป็นเมืองติดริมแม่น้ำโขง ด้านซ้ายมือผมเนี่ยแม่น้ำโขงกว้างมากเลยครับ แล้วก็ เป็นเมืองที่น่าอยู่คือเมืองนี้สะอาด สาธารณูปโภคดีครับ รถไม่เยอะ มีร้านอาหารเยอะ มีที่พักดี แล้วก็มีฝรั่งเยอะเลยครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่ฝรั่งชอบมาเที่ยว เพราะว่ามันไม่ใหญ่มากแต่ครบทุกอย่าง จากตลาดสดมาไม่ไกลนะครับ เพื่อนๆ เราก็ มาเจอโรงแรม Guest House อันนึงอยู่หน้าตลาดสด เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ แล้วก็จะรีวิวให้เพื่อนๆ ดูว่าโรงแรมนี้เป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆ มาเที่ยวเมืองนี้ อาจจะเป็นอีก choice หนึ่งที่เพื่อนๆต้องการที่จะพักที่นี่ ไปดูกัน โรงแรมเก่าอ้างชื่อเก่า เฮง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  Guest House ชื่อก็เฮงเฮงฮะไม่รู้จะเจออะไรบ้างคือถ้านอนที่เนี่ยเฮงแน่ โรงแรมที่นี่นะครับ มันอยู่หน้าตลาดแล้วก็ มันทำเลดี ก็จะดูห้อง River View แม่โขง เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องกัน First floor and this is the second floor นะ ตอนนี้ก็มาถึงห้องพักแล้วครับ ให้ดูวิวข้างนอกก่อน ติดกับ แม่น้ำโขง ก็ตึกนี้มันเป็นตึกเก่าโบราณ ก็ ลักษณะสถาปัตยกรรมมันก็จะเป็นสไตล์ colonial แล้วก็มาปรับปรุงเป็นโรงแรม แต่ได้วิวฮะ แต่ดูห้องหน่อยสภาพห้องเป็นยังไงอยากให้ทุกคนเห็น ห้องก็เป็น2เตียง มี aircon มีพัดลม แล้ว ก็คือ ถ้าไม่คิดอะไรเยอะนะครับ มาเอาแค่นอนแล้วก็ไป สำหรับนักเดินทางอย่างพวกเราเนี่ย มันก็โอเคอยู่ แต่ถ้าคนชอบความสะอาดชอบโรงแรมใหม่ก็ ผมว่ามันก็ยัง ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ มันคือนอนได้อะผมว่าผมไม่มีปัญหาหรอกนอนที่ไหนก็ได้นอนเต็นท์ก็ยังนอนมาแล้ว สบาย แต่ที่นี่มันก็ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไร มีทีวีมีอะไรแต่คงไม่ได้ใช้ ห้องน้ำก็ยกพื้นขึ้นสูง มีน้ำอุ่นมีอะไรแต่แบบ ผมชอบโรงแรมที่พักเมื่อคืนมากกว่าที่เป็นแบบเหมือนเจ้าของเป็นฝรั่งอ่ะเขาแบบ ทำห้องทำบาร์ทำอะไรแบบดีงามอ่ะไป อีกห้องหนึ่งอยู่ชั้นขึ้นมาข้างบนอีก ตึกเนี้ย มันน่ากลัวพูดจริงว่ามันเป็นตึกเก่า แล้วก็ทำห้องแบ่งเป็นโรงแรม เดี๋ยวจะไขเข้าไปดูกันมา ก็คล้ายๆกับชั้นหนึ่งนะครับนี่คือชั้นสองห้องน้ำใหญ่กว่านิดนึง สภาพห้องก็ดีกว่าแต่ ค่อนข้างเก่านะครับ แล้วก็มีระเบียงเทอเรสชมแม่น้ำโขง มีหมอนข้างที่นี่มีหมอนข้างให้เพิ่งเจอโรงแรมมีหมอนข้างให้เนี่ยมาดู นี่ครับหมอนข้าง ว้าว โรงแรมมีหมอนข้างอ่ะ ที่ไหนมีบ้างวันในโลกนี้ ส่วนผ้าเช็ดตัวเนี่ย จะบอกว่าสีมัน ถ้าเอามาห่มเนี่ยจีวรพระชัดๆเลยเนี่ย ว่าไม่เอาดีกว่าผ้าห่มก็เหมือนผ้าห่ม คนโบราณใช้อ่ะสมัยก่อนที่แจกตามดอยอ่ะแต่สีสันแบบ ก็คือถ้าเพื่อนๆต้องการราคาถูกที่เนี่ย15 ดอลลาร์ก็ถือว่าถูกมากไม่แพง คืนหนึ่งประมาณ15 ดอลลาร์กลมๆก็ประมาณ500 กว่าบาทนิดๆก็ถูกกว่าเมืองไทยเยอะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ save cost มาพักที่เนี่ยมันกลางเมืองใกล้ตลาดสดใกล้ของกินริมแม่น้ำโขง ครับถ้าเพื่อนไม่แบบ คืออะไรก็ได้นอนยังไงก็ได้ขอแค่นอนอ่ะที่นี่ก็โอเคนะ แต่ผมอยากแนะนำอันนึงที่ผมนอนมันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนิดนึงแต่ห้องพักสะอาดห้องน้ำดีแล้วก็มีบาร์อยู่ข้างบน Sky View Bar ดีอ่ะ นะครับชื่อสอยาแล้วก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกคือมีจักรยานให้เช่ามีพาไปพายคายักคือครบอ่ะเจ้าของน่าจะเป็นฝรั่งเพราะเห็นฝรั่งพักเยอะ ครับ